เวลาเราเห็นข่าวอะไรต่ออะไรเนี่ยข่าวเป็นกระแสอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเรามาได้รับบทเรียนเลยไหมสุดท้ายแล้วถ้าคือเจ้าตัวเนี่ยรู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรอยู่เนี่ยไม่นึกถึงวันหนึ่งเลยที่ตัวเองจะเป็นแบบนี้และเนี่ยเวลาตัวเองถูกลงโทษอะไรอยู่แบบนี้เนี่ยอยู่ในคุกอยู่ในตารางอะไรก็แล้วแต่ตัวเองก็จะนึกโอ้โห วันนั้นขอย้อนกลับไปนะจะไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยก็จะนึกกันอย่างนี้แหละแค่นึกกันเหมือนชาวนรกนึกเนี่ยแหละรบบานาอับซอรนาวะซามิอะนาฟัรญะนานะมันซอลิฮันอินนามูกินูนแต่เวลาไปตกนรกก็จะพูดอย่างนี้แหละโอ้อัลลอฮ์ฉันเห็นแล้วได้ยินแล้วฟัรญะนาขอช่วยนำเรากลับมาบนโลกนี้กันเราจะเชื่อมั่นแล้วก็เป็นอย่างนี้แต่อัลลอฮ์ก็รู้ว่าจะกลับมาอีกก็จะเป็นแบบเดิมเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ใช่มุสลิมที่ฟังอยู่ออนไลน์หรือที่นี่ก็นะครับถ้ามั่นใจแล้วให้รีบรับอิสลามอย่าคิดเยอะอันนี้พูดบนฐานที่ว่ามั่นใจแล้วอิสลามคือสัจธรรมมั่นใจว่ากุรอานมาจากพระเจ้ามั่นใจแล้วว่าท่านนบีมูฮัมมัดเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ส่งมามั่นใจแล้วแต่บางทีมึนยังไม่รู้ตัวว่าหมายความว่าไงแล้วไม่รับอิสลามหมายความว่าไงยังมึนว่าไม่เข้าใจว่าตัวเองต้องรับอิสลามเพราะฉะนั้นให้เราบอกไปเลยคุณต้องรับอิสลามถ้าคุณมั่นใจหรือคุณรู้จริงคุณต้องรับอิสลามคุณรู้ใช่ไหมถ้าตายไปแล้วเนี่ยมั่นใจแบบนี้ไม่รับอิสลามแล้วจะเกิดอะไรขึ้นรู้ใช่ไหมเนี่ยถามเจาะไปเลยถ้าเขาบอกไม่รู้จะแสดงว่ายังมึนแล้วต้องอธิบายต่อแล้วแต่อธิบายไม่ได้เยอะแล้วหลังจากนั้นคือจะง่ายแล้วแต่ถ้าบอกว่ารู้ว่าอะไรถามต่อนะอย่าไปทึกทักนะว่ารู้เขารู้อะไรนะถามต่อรู้ว่าอะไรไหนช่วยบอกมาหน่อยตกนรกตลอดกาล อ่ะรู้แล้วอย่างนี้เราจะไม่เสี่ยงอ่ะอย่างนั้นนะเราก็ชวนเขาให้กำลังใจเขาไปอย่าคิดเยอะเหมือนที่เราไม่ได้คิดเยอะอะไรในหลายเรื่องบนโลกนี้ตัดสินใจปุ๊บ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 ด้วยผลประโยชน์บนดุนยาถูกไหมแล้วทำไมอาคิเราะห์มีผลประโยชน์อันมหาศาลสวรรค์รออยู่นรกรออยู่ด้วยทำไมไม่รีบตัดสินใจอันนี้ฝากเอาไว้สำหรับคนที่มั่นใจแล้วนะสำหรับคนที่มั่นใจแล้ว